ห้าเคล็ดลับสร้างความสำเร็จ หนึ่ง กล้าที่จะคิดใหญ่ สอง ปลดปล่อยความเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร สาม ถามตัวเองในทุกๆวันว่าฉันต้องการที่อยากจะสำเร็จเพื่อใคร สำเร็จแบบไหน สี่ ให้รางวัลให้กับตัวเอง ถึงแม้วันนี้คุณจะทำสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่การให้รางวัลให้กับตัวเอง นั่นมันจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึก แล้วทำให้เรารู้สึกยินดีเมื่อเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ มันจะทำให้เรายิ่งทำสิ่งนั้นให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ห้า เชื่อมต่อกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ให้วิธีการ how to ให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณเชื่อมต่อกับผู้คนอย่างมากมาย แล้ววันนี้คุณทำข้อไหนบ้างคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก โค้ชนุช สวัสดีค่ะ